ตอนที่3อย่าคิดว่าจะจบแค่นี้นะ แล้วพวกนี้เป็นใครกันเนี่ย ฉันจะเป็นคนตอบเรื่องนั้นเองค่ะ ผู้ที่โดดเดี่ยวและออกเดินบนเส้นทางเพื่อแสวงหาอาหาร ถ้าเพื่อการลิ้มรสอาหารแสนอร่อยแล้วล่ะก็ ต่อให้ลำบากแค่ไหนน่ะ พวกเราก็ไม่หวาดหวั่นเพราะเราคือชมรมชิมอาหารยังไงล่ะ หา ชมรมชิมอาหารพูดจริงเหรอ พวกที่ยินดีที่กระโดดลงไปในกองเพลิงเพื่อที่ของอร่อยๆอย่างนั้นน่ะเหรอ ไม่หรอกนะ ฉันน่ะได้ยินนะว่าพวกนั้นน่ะเอาชนะทะเลเพลิงได้แล้ว เป็นพวกที่กินแหลกไม่สนอะไรเลยนะ อย่างนั้นเหรอได้ยินว่าต่อให้มีอาหารกองมากมายแค่ไหนน่ะเจ้าพวกนั้นก็ฟาดเรียบเลยนะ ได้ยินนะว่าโดนสาปให้อดกินของอร่อยๆทุกๆครั้งที่มีเรื่องสำคัญด้วยเหรอนะ แต่ยังไงก็เถอะนะพวกกำลังชิมอาหารที่เป็นผู้ก่อการร้ายจอมโหดเหี้ยมแบบนั้นน่ะ ทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ล่ะนะ อะอะไรนะผู้ก่อการร้ายงั้นเหรอ พวกเราน่ะก็แค่ตามหาร้านอาหารอร่อยๆนะและระหว่างทางนั้นน่ะก็เจอพวกเด็กเกเรมีปัญหาเท่านั้นเองได้ยินนะว่าพวกชมรมชิมอาหารน่ะไม่มีจิตสำนึกด้วยล่ะนะดูท่าจะเป็นเรื่องจริงซะด้วยนะคนพวกนั้นน่ะยังไงก็เถอะนะพวกเธอน่ะไม่สิทธิ์มาขวางทางพวกเราหรอกนะเฟ้ยใช่แล้วใช่แล้วยังไงซะสัญญานะข้อกฎหมายน่ะก็อยู่ข้างพวกเรายังไงเล่าตอนนี้น่ะก็ถึงเวลาที่เจ้าของร้านน่ะบอกว่าจะย้ายออกแล้วด้วยนะ พวกเราน่ะก็แค่จะบอกให้รักษาสัญญาก็เท่านั้นเองอะนะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วพวกเราก็แค่มาเตือนเรื่องที่ลืมกันง่ายๆเท่านั้นเองนะเหมือนเพื่อนบ้านที่แสนดียังไงเล่า ใช้คำพูดที่น่าสนใจดีนะ ก็สงสัยแล้วสิคะว่าเพื่อนบ้านที่แสนดียังไงเขาใส่หมวกกันน็อกแล้วมาข่มขู่เจ้าของร้านแบบนี้น่ะ ละทำไมล่ะพวกเราน่ะก็ทำไปเพราะว่าชินกับวิธีแบบนี้แล้วสิ ยิ่งกว่านั้นนะนี่เป็นปัญหาของทางเงียฟูดทำไมแก๊งหมวกกันน็อกคุรุเมะอย่างพวกคุณน่ะถึงเข้าวุ่นวายด้วยล่ะ หรือว่าเรื่องนี้น่ะแก๊งหมวกกันน็อกมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างนั้นเหรอ อะเอ๋หรือว่าพวกเราน่ะไม่ควรยุ่งเรื่องนี้งั้นเหรอ อิสวยแล้วถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูเบื้องบนแล้วก็พวกเราได้กลายเป็นปุ๋ยแน่เลย ไม่สิลองคิดดูสิถ้ามีใครเห็นแล้วก็ถือเป็นอาชญากรรมที่สมบูรณ์แบบเลยนะใช่จริงด้วยก็แค่ทำให้ไม่มีคนเห็นเหตุการณ์ก็พอแล้วนี่ ดูท่าความสามารถในการพิจารณาของพวกเธอน่ะตกต่ำลงด้วยอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้น่ะพวกคุณยังทำอะไรพวกเราไม่เลยแท้เลยนะยังจะพูดแบบนี้อีกเหรอคะ ฮิฮิเวลาที่คนอย่างพวกเราน่ะมีท่าทีเปลี่ยนไปน่ะมันก็มีเหตุผลอยู่นะ เหตุผลเหรอใช่แล้วตอนนี้น่ะพวกเธอได้เจอดีแน่ๆเลย อะไรกันน่ะทำไมจู่ถึงเรียกรวมพลกระทันหันล่ะ เรามาตามที่เรียกแล้วนะรีบๆจัดการให้เสร็จแล้วนอนกันเถอะนะกำลังสนับสนุนเหรอคะ อย่างนี้นี่เองสินะคะเข้าใจแล้วค่ะ แต่แล้วเหรอกล้าวุ่นวายกับแก๊งหมวกกันน็อกคุรุเมะของพวกเราแบบนี้น่ะเจอดีแน่เลยเปล่าค่ะเราก็อย่างเข้าใจก็คือพวกคุณน่ะเป็นพวกเดียวกันกับที่ยกย่องอาหารไม่อร่อยพวกนั้นสินะคะ